สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาทำปก YouTube นะครับด้วย Samsung Galaxy เอ หนึ่ง ห้า นั่นเองครับอันดับแรกปลดล็อกรหัสก่อนนะครับจะซื้อสี่สี่ครับ เดี๋ยวครับอันดับแรกเราก็ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปตัวเองสิถ่ายรูปตัวเองก่อน โอเคนะครับ เราต้องโหลดแอป Canva ก่อนนะครับเนี่ยครับต้องโหลดแอปนี้นะครับ ทุกคนแอปนี้ที่มีรูปแบบนี้ครับทุกคน โอเคครับแล้วก็เรา แล้วก็กดอันนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็ ครับแล้วก็นะครับกดอันนี้นะครับทุกคน ปึ๊บ อ่ะไม่ใช่นะครับพูดผิด เราต้องมากดบวกตัวนี้นะครับทุกคน แล้วเราก็กด C R นะครับทุกคนแล้วเราก็กดรูปนี้นะครับ ทุกคนสินถ่ายไว้แล้ว แล้วรูปนี้นะครับ ทุกคน
พี่เจพี่เจกินวิตามินลูก
โอเคแล้วก็พออันนี้เสร็จแล้วเราก็กด อันนี้นะครับ ทุกคนแล้วฉันจะพิมพ์นะครับฉันจะพิมพ์มั่วๆเลยครับ พิมพ์มั่วๆครับทุกคนอันดับแรก อันนี้ครับเราไม่เกี่ยวครับทุกคนอันนี้เกี่ยวครับ แล้วเราก็กดเทสตัวนี้ปึ้งแล้วก็มากดเขียนนะครับจะจะเขียนมั่วๆเลยครับมั่วๆมั่วอะไรก็ได้มั่วๆนะครับมั่วๆอ่ะ โอเคได้แล้ว
พี่เจมา
เดี๋ยวฉันลบมัน โอเค
พี่เจ
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็กดนี้ปึ้นมันจะขึ้นอันนี้ทันทีเลยครับ แล้วก็ไปแอปแล้วก็อีกแอปนึงที่เราต้องโหลดคือ YouTube Studio นะครับทุกคน YouTube Studio โอเคนะครับเนี่ยครับแล้วก็แล้วก็ไปที่อัลบั้มนะครับแล้วไม่ใช่ผู้ผิดแล้วก็ไปที่ YouTube Studio นี่เอง แล้วก็ครับ
เออผมทำเถอะ
แล้ว แล้วก็กดทั้งหมดนะครับ
ยายตรงนี้
แล้วก็นะครับ อันนี้ครับยังไม่ได้โหลดคลิปอะไรเลย
สองน้องดีมันไม่เคยแจ๊กไปแล้ว
ครับแล้วก็กดถ้าเราต้องทำปก YouTube นี้ครับ เรากดอันนี้ครับปึ้นนะครับ ปึ้น โอเค โอเค โอเคครับกดแล้วก็กดเสร็จสิ้นอันนี้ปึ้มนะครับกดเลย โอเค เรียบร้อยนะครับภาพที่เราออกมาที่เราถ่ายมันก็จะเป็นแบบนี้เลย